สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเขยสุพรรณ Channel นะคะ พี่ๆหรือสวนบอนสีเขยสุพรรณนะจ๊ะ วันนี้หนูมีไม้มาแบ่งปันให้กับพี่ๆเหมือนเดิมนะคะ เปิดเปิดตัวด้วยเจ้าตัวนี้ไม่ใช่ <laughs> เปิดด้วยไม้นอกตู้ให้นะคะพี่ๆเพราะว่าไม้นอกตู้กำลังกำลังฟื้นกำลังสวยงามเลยนะคะซึ่งชอบต้นไหนก็จดชื่อโทรสั่งซื้อที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ห้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า ได้เลยโทรได้แอดไลน์ได้หรือสแกน คิว อาร์ Code หน้าจอก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ แต่ถ้าไม่มีไลน์สั่งซื้อยังไงพี่ๆจดชื่อบอนสีที่ต้องการสั่งซื้อแล้วโทรที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ห้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า ได้เลยโทรสั่งซื้อทางโทรศัพท์ได้นะคะ ไม่ยุ่งยากนะ ถ้าไม่มีไลน์นะ แต่ถ้ามีไลน์แอดไลน์ได้เลยนะคะ ค่าส่งมาเหมา หกสิบ บาทไม่บวกเพิ่มนะคะ โอนเงินไม่เป็นไม่มีแอปธนาคารน้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยนะคะ ค่าส่งก็เหมากันไปแค่ หกสิบ ส่งด่วนไปรษณีย์ไทย น้องลงคลิปอังคารที่ ยี่สิบห้า ส่งไม้วันพุธที่ ยี่สิบหก นะคะ มาเดี๋ยวขออนุญาตเปิดที่ยักษ์ศรัทธาศูนย์ต้นนี้ก่อน เป็นไม้นอกตู้นะคะ อ่า จริงๆแล้วอันนี้น้องจับทำรวมกอไว้ตั้งแต่ น่าจะได้สองปีหรือปีนึงละ สองปีแล้ว รวมกอไว้เองนะคะ ต้องแจ้งลูกค้าก่อนว่าเป็นเป็นกอธรรมชาติ เสร็จแล้วจากกอธรรมชาติเนี่ยมันก็จะยุบไป ยุบทีนี้มันก็จะแตกหน่อแตกกอขึ้นมาใหม่นะคะ ตัวนี้มีนามว่ายักษ์ศรัทธาศูนย์ ศรัทธาศูนย์ตัวนี้คือแบบเป็นตัวแบบที่เขาจดทะเบียนตรงๆเลย ไม่ใช่ตัวหน้าหวานนะนะคะ อ่า มันจะมีต้นใหญ่ๆอยู่หนึ่งต้นที่เห็นโคนอวบๆนะคะพี่ๆแล้วก็จะมีต้นน้อยๆรอบๆเนี่ยอีก อีกสองต้น แล้วก็หน่อน้อยที่เห็นอยู่เนี่ยหนึ่งต้น คือเป็นไม้นอกตู้นะคะ ดูรากสินะคะ เป็นไม้นอกตู้เลย ทนไม่ไหว น้ำหยดใส่ อ่า กระถางนี้สามต้น ไม้นอกตู้มีหัวแน่นอนค่ะ แต่ว่าเนื่องจากว่าน้องจะขายให้กับพี่ๆเนี่ย ทั้งกระถางขอราคานิดนึง ถ้าจกหัวก็อาจจะอยู่ที่
นี่จกหัวอยู่นี่
หมายถึงจกหัวคือหมายถึงว่าแบบ
รู้จกพุง
เอาห่อตุ้มอะเนาะ เออ ห่อตุ้มก็เดี๋ยวอาจจะถูกราขายราคาเบาๆให้ได้ แต่ว่าอันนี้มันเป็นกอที่แบบว่าน้องเก็บมานานแล้วอะ แล้วหน้าสวยแบบสวยเต็มฟอร์มสุดๆแล้ว ใช่ เปิดลายมาสวยมากสำหรับยักษ์ศรัทธาศูนย์ต้นนี้นะคะ น้องขอที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ราคาดีมาก ส่งให้ทั้งกระถางนะคะ ราคาเนี้ย หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทสำหรับยักษ์ศรัทธาศูนย์จ้า ส่วนต้นนี้หลวงราชนะคะ หลวงราช หนูว่าน่าจะมีกันครบทุกบ้านแล้วแหละ แต่ถ้าต้นที่บ้านยุบหายตายจากไปหาไม่เจอมาเอาที่หนูได้เลยนี่ ดู ดูต้นห่างกันขนาดนี้ อันนี้ก็ไม่ต่ำกว่าสองปีเหมือนกัน คืออยู่อย่างเงี้ย อยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้น อยู่เดิมๆ ไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ ยุบขึ้นใหม่ ยุบขึ้นใหม่ อยู่ประมาณ สองสาม ปีได้แล้วสำหรับกระถางเนี้ยนะคะ เนี่ยดู เนี่ยสี่ต้นอวบๆ ต้นตรงกลางเนี่ยค่ะ จากขวามือต้นที่สองเนี่ย เห็นอย่างเงี้ยกำลังแตกใบนะคะ เนี่ยคือต้น เนี่ยมันกำลังแตกใบนะ ไม่ตายนะคะ เนี่ยดูโคน โคนอวบๆเหมือนกัน แล้วดูรากดิ <laughs> อันนี้อยู่ในกระถางแปดค่ะ ถ้าพี่ๆได้ไปเอาไปทำไง เอาไปทำฟอร์มกอเลยค่ะ เอาไปทำฟอร์มกอเลย สีธรรมชาติของเขาเลยนะคะ เนี่ยดู <laughs> หลงลาด ชมพูแบบชมพู ชมพู ชมพูตะโกนไปเลยนะคะ อ่ากระถางแปดน้องขอที่สองร้อยห้าสิบบาท นะคะ หลวงราชเสน่หาฟอร์มกอ น้องขอที่สองร้อยห้าสิบบาท พี่จะได้ต้นใหญ่ๆอวบๆสี่ต้นด้วยกัน นะคะ หัวนี่ไม่ต้องพูดถึงนะคะ ขอที่สองร้อยบาท เอ้ยสองร้อยห้าสิบบาท กระถางแปดนิ้วนะคะสำหรับหลวงราชเสน่หาจ้า ต่อที่ลูกไม้เมล็ด แต่ว่าเป็นลูกไม้เมล็ดที่ผ่ามานะคะ ไม่ใช่ลูกไม้เมล็ดจากฝักนะ แยกให้ออกนะคะ ก็คือลูกไม้ผ่านี่แหละ แต่ว่าอันนี้เป็นผ่ามามีดแรก แล้วก็หน้ามันจะ ไม่ซ้ำ หนูจะบอกพี่ๆว่าตัวนี้ถ้าเต็มฟอร์มนะคะ สะโพกจะใหญ่มากนะคะ สะโพกใหญ่ใบหนา ตัวนี้ใบค่อนข้างหนานะคะ แล้วด่างสวย เป็นด่างแดง เนี่ยเห็นปะ อ่ะดูทีละต้นละกัน จริงๆอันนี้สองต้นนี้คือแม่เดียวกัน ผ่ามาจากแม่เดียวกันนะคะ เนี่ยดู ปะ เนี่ยด่างฮาร์ปเลยนะ อันนี้ก็ด่าง ด่างทุกใบเลยค่ะ ด่างทุกใบไม่มีหลุดนะคะ น้องอยู่ในกระถางห้าทั้งคู่นะคะ อันนี้คือต้นที่หนึ่งนะ น้องจะเรียกว่าลูกไม้ด่างแดงสะโพกละกันนะคะ เนี่ยนี่ต้นที่สอง ต้นที่สองจะดูดูใหญ่กว่าเพื่อนนิดนึง แต่ก็ไม่ไม่นะ เท่ากันอะ แล้วแต่เลือก แต่การันตีว่าถ้าใหญ่เต็มฟอร์ม เลี้ยงจนเต็มฟอร์มสุดฟอร์มแล้วพี่จะได้ไม้ที่สวยมาก คือสะโพกมันจะใหญ่ นะคะ แล้วตัวเนี้ยข้อดีคือใบหนานะคะ ตัวเนี้ยเป็นบอนด่าง ใบใบ อันนี้เขาเรียกว่าใบใบหอกหรือว่าใบใบใบยาว
ไปหอกไปหอก
อืม ใบยาว ใบใบไม่ใช่ <laughs> ใบหอกที่สะโพกหนามากๆ เอ้ยสะโพกใหญ่มากๆนะคะ แล้วก็ใบหนามากๆเลย รับประกัน ถ้าพี่เลี้ยงเต็มฟอร์มนะคะ ได้ไม้สวยแน่นอน อ่า มีสองต้น มีดแรกด้วย จริงๆ แล้วไม้มันสวย ขอที่เท่าไหร่
แบ่งให้ลูกค้า เท่าไหร่อ่ะ
ไม้ด่าง น้องขอที่สองร้อยบาทค่ะพี่ๆ แต่สวยจริงๆ การันตีว่าถ้าเลี้ยงเต็มฟอร์มนะ
มันได้ไม่ ชุดนี้มันได้ไม่กี่ต้น
ใช่ เพราะว่าผ่ามาได้ไม่กี่ต้นนะคะพี่ๆ ลูกไม้ชุดเนี้ย แล้วสะโพกมันจะใหญ่ แล้วใบเขาหนามากๆเลย ถ้าพี่ได้จับพี่จะรู้เลย คือใบโคตรหนา โคตรถึกนะคะ เอาไปที่กระถางละสองร้อยบาท มีแบ่งให้แค่สองกระถางเท่านั้นค่ะ ต้นนี้ค่ะ ตรีเพชร พี่ๆจำได้ไหมตรีเพชรต้นนี้ อ่า ลายขนนก อันนี้มันเป็นตัวแผงแล้วนะคะ นะ ตัว อ่า ตรีเพชรเป็นตัวแผงแล้ว ถ้าตัวหน้าปกติมันจะชมพูเลย เลี้ยงไปแป๊บเดียวมันก็ขึ้นมาชมพูเลย แต่ตัวนี้เป็นตัวแผงมันจะเขียวก่อนแล้วก็ขึ้นลายขนนกแบบนี้ นะคะ ตรีเพชรนะ ตรีเพชรนะคะ ดู ไม่มันดูไม่ค่อยใสเลย เดี๋ยวหนูขอออกแดดนิดนึง เออ อ่ะ ลายมันจะออกลายขนนกแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆชมพูชมพูแต่เป็นลายขนนกแบบนี้เลย ต้นเต็มฟอร์มแล้วค่ะ เพราะว่าน้องมีหน่อให้แล้วนะคะ หน่อก็ขึ้นลายมาเหมือนกันนะคะ ใบอาจจะมีตำหนิบ้างนะคะ มีจุดด่างดำเล็กน้อยถึงปานกลาง แต่ยังอยู่ที่โอเคอยู่ยังรับได้อยู่นะคะ กาบแข้งอยู่ครบสำหรับตรีเพชรต้นนี้ แต่ใบไม่ทิ้งเพราะใบเขาหนา ใบเขาหนานะคะ มีตำหนินิดหน่อย แต่ขอคนเข้าใจธรรมชาติและรับรับได้นะคะ น้องอยู่กระถางห้า แต่ถ้าพี่ๆได้ไป up size ขึ้นกระถางแปดได้เลย เนี่ยดูลายขึ้นมาสวยมาก ได้ไป up size ขึ้นแปดได้เลย น้องขอที่ร้อยแปดสิบบาท ตรีเพชรขอร้อยแปดสิบค่ะ ตรีเพชรแผลงนะ ลายขนนกสวยแบบนี้เลยค่ะ ร้อยแปดสิบพอจ้า ลูกไม้ลายสือไทย ขออนุญาตเรียกลายสือไทยแบบนี้ แก่เต็มฟอร์มกระดูกจะขึ้นดำแล้วขอบใบเนี่ย ขอบใบจะหยิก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 เป็นรอนเลยพี่ๆเนี่ยดูแค่นี้ก็เห็นแล้วเห็นปะเนี่ยขอบใบเขาจะขึ้นเป็นรอนแบบเนี้ย นะคะ ขอบใบจะขึ้นเป็นรอนแบบนี้เลย แต่ถ้าใบแก่นะ ใบแก่คือจะแบบกระดูกดำแล้วก็ใบขึ้นรอนสวยเลยนะคะ อ่าต้นนี้อยู่ในกระถางห้าน้องเรียกว่าลูกไม้ลายสื่อไทยแล้วกันนะ เห็นปะอ่ะให้ดูตรงแดดชัดๆ ใบขึ้นเงาเลยเห็นไหมแล้วขอบใบมันจะขึ้นรอนแบบนี้เลยค่ะพี่ๆกระดูกจะดำเข้มสวยดุเลยนะอันนี้ถ้าได้ไปพี่ไปเลี้ยงอีกสักสองสามใบแล้วค่อยย้ายลงกระถางแปดนะคะ น้องขอร้อยห้าสิบบาทพอ นะลูกไม้ลายสื่อไทยให้ร้อยห้าสิบจ้า ที่ต้นนี้ต้นนี้มีนามว่านักผจญเพลิงนะคะ นักผจญเพลิงจะเป็นไม้กัดสีค่ะพี่พี่เต็มฟอร์มแล้วจะกัดแดงเต็มใบนะคะแดงแบบแดงได้ใจเลยถูกแพงแดงไว้ก่อนต้องเอาต้นนี้นะคะแต่กับกระดูกเขียวเพราะว่าน้องเป็นไม้กัดสีเนาะจะเริ่มมาที่จะเขียวๆก่อนแล้วก็ค่อยไล่กัดสีมานะคะแต่ตอนนี้น้องกัดสีมาแล้วใบใหม่มันก็จะแดงขึ้นแดงขึ้นแดงขึ้นเรื่อยๆนะคะตอนนี้น้องอยู่ในกระถางหกนะคะพี่เอาไปเลี้ยงอีกต่ออีกสักน้อยหนึ่งนะคะขอสักสามสี่ใบเลยเอาแบบปึ้งๆไปเลยแล้วค่อย up size ลงกระถางแปดนักผจญเพลิงถ้าใครอยากได้นะคะให้รีบนะน้องมีแบ่งได้อีกไม่กี่กระถางแล้วเพราะว่าที่เหลือเดี๋ยวจะเก็บทำแม่ทั้งหมดนะคะเพราะว่าจำนวนมันน้อยมันเป็นไม้ธรรมดาที่ไม่ใช่ไม้ด่างไม้ป้ายแต่ว่าจำนวนน้อยมากนะคะจำนวนน้อยมากพูดเลยนะตอนนี้พี่ตามหาได้เลยนะคะนักผจญเพลิงจำนวนค่อนข้างจะน้อยแม้กระทั่งเจ้าของยังต้องมาขอซื้อคืนจากคนที่ซื้อต่อพี่เขาไปนะคะเพราะว่าเขาต้องการเอาไปทำฟอร์มกอเนาะส่งเข้าประกวดไม้สวยมากนะน้องให้ร้อยเจ็ดสิบบาทราคานี้ไม่มีแล้วค่ะพี่พี่จ๋าราคาดีมากราคาโคตรดีเลยนะคะเอาไปร้อยเจ็ดสิบพอจ้า อ่ะ พระรักษาแม่พันธุ์ พี่ดูนะ พี่ดูมือกับใบนะคะ <laughs> เทียบมือกับใบน้องนะคะ
ก็เป็นไม้ใหญ่แต่เป็นไม้คอมแพคนะ
พระรักษา ใช่ ไม้ใบใหญ่แต่ทรงคอมแพคก็คือทรงพุ่มเตี้ยนะคะ ไม่ได้สูงมาก เนี่ย
ก็เป็นฟอร์ม
แต่มันก็จะเป็นฟอร์มเตี้ยๆอย่างเงี้ยนะคะ เป็นไม้กระดูกนะคะพี่ๆสำหรับพระรักษานะ ชื่อก็ดีนะคะ ชื่อก็ดีด้วยนะคะ เดี๋ยวดู น้องอยู่ในกระถางแปดต้นโตล้นๆกระถางเลยนะคะ วันนี้ให้พี่ๆราคาเบาๆ มันตามความจริงอะไซส์เนี้ยมันต้องสามกว่า และส่งทั้งกระถางด้วยนะ น้องให้ที่สามร้อยบาทพอนะคะสำหรับพระรักษากระถางแปดนิ้ว เนี่ยเทียบกับถาดนะคะ ถาดเนี้ยถ้าถ้าใครปลูกบอนสีต้องมีติดบ้านอยู่แล้วแหละเนี่ย แล้วพี่ดูล้นนะคะ พระรักษาต้นนี้ล้นกระถางเลยนี่ต้องถ่ายมุมสูงไม่งั้นเก็บใบไม่หมด น้องให้ที่สามร้อยบาทพอค่ะ ขอไม้แดงอีกต้นหนึ่งเพชรมรกตนะคะ ต้นนี้มีนามว่าเพชรมรกตพี่แดงดีไม่มีตก อันนี้ก็แดงได้ใจเหมือนกัน อันนี้ให้ดูสีจริง เป็นไง แดงสดมาก แล้วก็
แดงเข้มสวยมาก
แดงเข้มใหญ่สวยนะคะ ต้นเนี้ยเพชรมรกต
เดี๋ยวใหญ่กว่านี้อีกนะ
กระถางหกใหญ่กว่านี้ได้อีกนะคะ ถ้าใครชอบแดงๆใหญ่ๆ อัพไซส์ขึ้นแปดได้เลยค่ะ ต้นนี้น้องขอร้อยเจ็ดสิบบาทพอนะคะ เพชรมรกตขอร้อยเจ็ดสิบพอจ้า มาต่อ เอาวางเป็นคู่เลย ใครอยากได้สายหวานเอาต้นซ้ายมือ ใครอยากได้สายเข้มเอาต้นขวามือนะคะ เป็นใบหอกทั้งคู่ ต้น ต้นนี้จะเป็นออกชมพู แต่กัดสีนะ เป็นไม้กัดสี ถ้าพี่ดูใบแรกๆจะเห็นเลย เขียวมาก่อนแล้วค่อยไล่ๆสีขึ้นมา เห็นไหม นะคะ อ่า ต้นนี้ โอ้ ดูโคนเหอะนะ เต็มฟอร์มแล้วเนี่ย
สุดแล้วมันจะสุดยังไง
มาสุดแล้วนะคะ สุดฟอร์มสวยอยู่ประมาณนี้นะจ๊ะ ออกชมพู อ่า น้องเรียกว่าลูกไม้ชมพูสะโพก ชมพูสะโพก เอ้ย ชมพูเขียวสะโพกแล้วก็ ชมพูเขียวสะโพก เออ เอ้ย มีหูใต้ใบ นี่ น้องมีหูใต้ใบนะจ๊ะ ชมพูเขียวสะโพกมีหูใต้ใบต้นนี้น้องให้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะคะ ให้ร้อยเจ็ดสิบ เขียวชมพูสะโพกนะคะ แล้วก็นี่น้ำตาลแดงนะคะ ใบหอกน้ำตาลแดง โอ้นี่ก็ dark เหลือเกินเนี่ย ถ้ากลางแดดจะเห็นลาย ลายกระดูกแบบนี้ ให้ อ่ะต้นนี้เอาร้อยห้าสิบพอใบมีตำหนินะ แต่ใบหนามันไม่ทิ้งใบอะค่ะพี่พี่ใบมันค่อนข้างจะหนา เห็นแบบนี้ไม่ทิ้งใบเลยนะ ไม่มีความอ่อนแอในใบเลยอะสัมผัสแล้วคือใบแบบไม่มีความแผ่วของความหนาเลยนะคะ อันนี้ให้ร้อยห้าสิบ ส่วนต้นนี้ให้ร้อยเจ็ดสิบนะคะ อยากได้ต้นไหนเลือกมาจ้า ที่ต้นนี้ลูกราหูถ้าออกแดดจะเป็นอีกสีนึงเลยอ่ะอยู่ในร่มแล้วกันเธอ เออว่ามีราหูอมจันทร์ไหม
นึกภาพ นึกภาพราหูไม่ออกมี
อ่ะ ลูกราหูอมจันทร์มีหูใต้ใบแบบนี้นะคะนี่ มีหูใต้ใบแบบนี้
นี่นี่นี่ราหูอมจันทร์คือตัวนี้
เดี๋ยวหนูให้ดูแม่ที่ผสม
นี่
นี่อันนี้คือแม่ลูกเนี่ยอันนี้คือราหูอมจันทร์อันนี้คือลูกของเขา
คือราหูอมจันทร์
สีมันคนละสีเลยนะลูกมาอ่อนอ่อนอ่อนหวาน หวานเจี๊ยบไปเลยแต่ยังคงความมีหูใต้ใบของแม่เขาอยู่นะคะเนี่ยเห็นปะราหูอมจันทร์จะมีหูใต้ใบอย่างเงี้ยลูกเขาก็ยังมีอยู่นะคะแต่ราหูอมจันทร์มาออก dark ๆเนาะแต่ลูกมาออกหน้าหวานนะคะมีหูใต้ใบ ทรง compact เหมือนกันนะคะอยู่ในกระถางหกต้นนี้อยู่ในกระถางหกอ่ะเนี่ยดูใบมีตำหนินะจริงๆนะใบเนี้ยช้ำน้ำนะพี่ๆแต่ใบยังหนาอยู่เลยไม่ทิ้ง
ใช่ไม่ยอมทิ้งใบด้วย
ไม่ยอมทิ้งใบนะคะเนี่ยคือความบอนใบหนาจะเป็นแบบนี้
ปอนไปหนาเป็นอย่างนั้นแหละ
อืม
จะสู้
น้องให้ร้อยเจ็ดสิบพอ
ใบบางเรียบร้อยไปแล้ว
นะคะ ลูกราหูอมจันทร์น้องให้ร้อยเจ็ดสิบบาทพอจ้ะ มาหนูปิดคลิปด้วยต้นนี้นะคะพี่พี่จ๋าไผ่ชมพูสะโพกฟอร์มกอกระถางแปดไม่พูดเยอะเจ็บคอว่าสั้นนะคะกระถางแปดนิ้วพี่ๆจะได้ฟอร์มกอสวยๆเอาไปตั้งโชว์ได้เลยหนึ่งกระถางพี่ได้สองต้นคู่เนี่ยเห็นปะฟอร์มสวยไปถึงโชว์ได้เลยนะคะ ต้นนี้ชุดเนี้ยถ้าใครได้ไปรู้อยู่แล้วใบหนาใบดกใบค่อนข้างหนาแล้วก็ก้านค่อนข้างแข็งนะคะแล้วพอไปทำฟอร์มกอมันสวยมากแต่ต้นนี้คือมันสวยอยู่แล้วอยู่ในกระถางหกนิ้วน้องให้สองร้อยเก้าสิบบาทส่งให้พี่ๆทั้งกระถางแต่ไม่รวมค่าจัดส่งนะจ๊ะเหมาจ่ายให้น้องนิดนึงนะคะหกสิบบาทเท่านั้นกระถางแปดนะได้กระถางแปดไปเลยเอาไปปลูกสวยๆตั้งโชว์ได้เลยค่ะนะคะฝากกระโจมอบบอนสีด้วยนะจ๊ะพี่ๆจ๋า อ่ะอ๋อลืมลูกต้นนี้เรียกว่าไผ่ชมพูสะโพกนะคะกระถางแปดนิ้วฟอร์มกอสองร้อยเก้าสิบบาทกระโจมอบบอนสีทั้งเซตเก้าสิบบาทได้กระมังขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางสี่สิบเซนหนึ่งใบโครงกลมหนึ่งเส้นลวดโครงสูงสองเส้นนะคะโครงกลมนี้ขดไปให้สำเร็จเป็นวงกลมได้เลยไปถึงพี่ใส่โครงสูงก่อนแล้วเอาโครงกลมสอด cable tie มีแถมให้นะคะหนึ่งเอ่อสิบ ถึงสิบเอ็ดเส้นโดยประมาณถุงสามสิบคูณห้าสิบ หนึ่งใบอันนี้เป็นตัวอย่างเปื่อยแล้วนะคะ เปื่อยแล้วถุงอะเปื่อยแต่ว่ากระมังโครงเหล็กอะไรยังอยู่ดีอยู่เลยนะคะแต่ถุงอะหนูให้ใบใหม่นะสามสิบคูณห้าสิบ หนึ่งใบทั้งเซ็ตเก้าสิบบาท หนึ่งถึงสาม เซตแรกค่าส่งแค่หกสิบเซตต่อไปค่าส่งบวกสิบบาทนะคะแล้วก็ถ้าเก็บปลายทางขออนุญาตมีค่าบริการยี่สิบบาทเท่านั้นหนูส่งแยกกับบอนสีนะไม่ส่งรวมกันนะจ๊ะพี่ๆจ๋าเพราะว่าไม้ที่แบ่งให้กับพี่ๆช่วงนี้ค่อนข้างจะเป็นไซส์ใหญ่ใส่รวมกันไม่ได้นะคะฝากเอาไว้ด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะให้พี่ๆมีความสุขสุขภาพแข็งแรงทุกๆท่านนะจ๊ะถ้ายังไม่ได้กดติดตามช่องฝากกดติดตามเอาไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะสวัสดีค่ะ